ถ้าเขาเป็นคนหลงตัวเองเขาไม่คิดถึงคุณหรอก
นี่รักเรามากเรากับขึ้นสวรรค์แต่นานแค่ไหนเขาถึงจะคิดถึงเราและติดต่อกลับมาคะ
ถ้าเขาเป็นคนหลงตัวเองนะครับเขาไม่คิดถึงคุณหรอกครับ
เพราะเขาจะไปเอาคนอื่นมาเป็นเหยื่อแล้ว
ครับยกเว้นว่าคุณจะทำให้เขาคิดถึงคุณในฐานะเหยื่ออีกครั้งหนึ่งเขาก็จะกลับมา
เขาจะดูดีนะคะ ชาติตระกูลก็ดี การศึกษาดี อะไรก็ดีหมด รวยด้วย เวลาไปเลี้ยงร้านอาหารหรูๆดีๆแพงๆเลย มันทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ยฉันเป็นคนที่โชคดีจังเลยนะ ที่ได้เจอกับผู้ชายคนนี้ คนนี้แหละคงจะตอบโจทย์ฉันทุกอย่าง คนนี้แหละคงจะทำให้ฉันเป็นนางฟ้า ปรากฏว่าพอคบกันไปเรื่อยๆ ร้าวรานจริงๆ มีแต่ความเจ็บปวด นี่รักเรามากเรากับขึ้นสวรรค์โอ้ตรงเลยนะคะ
โอ
นี่เป็นวิธีการที่ชื่อว่า
้
love bombing
ใช่ Love Bombing นะครับคือทิ้งระเบิดความรักซึ่งก็อยู่ในหนึ่ง
ในคอร์สด้วย
อยู่ในคอร์สด้วยก็คืออยู่ในหนึ่งใน cycle ของวงจรความรักของคนหลงตัวเองนะครับมาเรียนรู้กันจะได้มีเกราะป้องกันนะครับโค้ชเชื่อว่าวิวัฒนาการของความ
ใช่ค่ะ
toxic มันจะเพิ่มมากขึ้นมันจะเร็วขึ้นแล้วมันจะรุนแรงมากขึ้นถ้าคุณไม่เรียนรู้เรื่องพวกนี้นะคุณจะไม่เข้าใจพื้นฐานว่าเฮ้ยจะรอดได้ไงวะคุณถามตัวเองว่าวันนี้คุณออกจากความสัมพันธ์ได้ไหมแต่ถ้าออกไม่ได้จะอยู่ยังไงไม่ให้ทรมานคุณลองคิดดูนะถ้าสมมุติว่าคุณได้รู้เรื่องพวกนี้นะวิชาพวกนี้มีค่ามหาศาลในชีวิตเหมือนคุณซื้อไอ้สูตรกันผึ้งเนี่ยคุณใส่ได้ทั้งชีวิตเลยนะแล้วคุณคิดว่าสูตรนี้มันราคาเท่าไหร่เป็นหมื่นเป็นแสนไม่หลักพันต้นๆคุณสามารถจะเปลี่ยนชีวิตได้เลยคือถูกมากนี่เป็นคอร์สแรกในประเทศไทยนะครับที่พูดเรื่องของ
โอ้โห
narcissist แบบเชิงลึกและคุณก็สามารถเอาไปปฏิบัติแล้วก็ใช้งานได้จริงโค้ชลดให้เลย
ค่ะ
1,990 บาทเท่านั้น
กดที่หน้าโปรไฟล์ทักโค้ชนะคะ